ไม่ล่ะรวมด้วยช่วยกันมามวนน้ำกัน ค่ะอย่าลืมแวะนะคะยี่สิบบาท หนึ่งร้อยบาทมีมูลค่าแค่ห้าใบค่ะ
งอยหินสังวานบึงการแดนงาม
สวดสวดนะคะ
คือฮอดคน คือฮอดคำผู้บ่าวผู้โกผู้เคยสัญญา วอนผู้อือลือนาคาราแห่งผู้ลังกา ดึงจองหาเขาคืนมา ผู้ลังกา ลูกโตนอีลา แน่เด้อ
เชิญค่ะเชิญค่ะ ยี่สิบบาทนะคะด้านหน้าเวทีจะให้รางวัลน้ำใจกับนักร้องก็ได้ให้พิธีกรก็ดีค่ะ เพียงยี่สิบบาทนะคะ ชิมช็อปใช้เที่ยวงานกาชาดแล้วอย่าลืมมาแวะบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
จำได้บ่อายจื้อได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องเด่นทางดินภูลังกา
จะ
บางหินสามวานจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกย้ำคำว่าฮักอีลาหน้าปูเออ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เสียงซะประมวลแต่ลูก
บ่จำบ่จื้อจากหน่อยในบ่ผู้เสียนปูนาคานั้นโนนบเจ้าก็สัญญาคือคือเออแถมยังเลยก่อนตลอดบ่มีจักจมเขาลือ
จ้ะ รางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลยนะคะรอผู้โชคดีผ่านไปผ่านมา
อย่าห่างเปลี่ยนเบอร์บ่ดื้อเปลี่ยนทุกอย่าง เบอร์ทางติดต่อ
อย่าลืมนะคะผ่านไปผ่านมาแวะค่ะยี่สิบบาท
หรือว่าอายลงไปในเมืองบางบทให้ไปยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่
ฟังเพลงพ่อๆแล้วอย่าลืมค่ะ
ถ้าหากบ่แม่นละอายเป็นยังเงียบนานแท้นอ ก้อนหินสามวานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั้นเหงาก็ซอไปจอบไปรอหัว
น้องอันอันนะคะ
เว กา
ฝ่ายปกครองครับวันนี้ดิฉันไม่ได้เล่นไพ่นะคะไม่ต้องจับดิฉันนะคะคุณพี่ตำรวจ
คือพอบ่อายคือพอบ่อายมือนี้บึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปู่นาคา
ผู้บ่าวตำรวจอย่าลืมแวะซื้อให้แน่เศร้าบาท
คนสัญญา คือทอดจังหินภูลังกาจุดธูปบอกเสียนนาคาอย่าให้สัญญา
ยายางไก่แวะซื้อซะก่อนค่ะ
อีลา เป็นมัน
ขอบพระคุณติ๊บหน้างานนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้น้องนะครับ
เชิญครับน้องอันอันอาสาจิตอาสานะครับท่านเดินไปผ่านมาติ๊บได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณกรรมการผู้จัดการนะคะ
หรือว่าอายลงไปในเมืองบางบทถึงไม่ยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ ถ้าหากบ่แม่นละอายเป็นยังเงียบนานแท้นอ
บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรม ปราณจำกัดนะคะ
ลม ต่างว่ายังอยู่เคียงกันพร้อมดอกแม่พอแต่น้องยังเหงาก็ซอไปจอไปรอว่าเวกา
คุณบรมเอกช่วงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ฟังเพลงมวนแล้วหางเครื่องกันเต้นงามงาม
คือพ่อบ่อายคือพ่อบ่อายที่มือนี้บึงการดังลายคนให้ไปไหวปูนาคา
อย่าลืมแวะอุดหนุน บัตรกาชาดของเรามูลค่าเพียงแค่ยี่สิบบาท
ก็เหลือแต่อายจอบจอบแห่งทรงกะบ่เห็น
แวะนะคะต้องแวะค่ะ แวะแวะแวะและแวะค่ะ
มา จึงลูกบอกเสียงนะคะอย่าให้สัญญาอีลา เป็น
มวนไหนล่ะลูกรับติดหน้างานคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณพี่ค่ะอย่าลืมแวะนะคะ
ย้ำฝันละคือพ่อแต่เจ้าย้ำฝันละคือพ่อแต่เจ้าย้ำเงาแห่งเสาบ่สวงแห่งเสาบ่สวง
บัตรสลากกาชาดของเรานะคะมัจฉากาชาดของเรามีมูลค่ายี่สิบบาท
คนเป็นหัวแล้วก็ใจดำเพ ดำเพโอ้ยดำเพดำเพ ใจแน่แต่ไปเดียวเกี้ยว
อย่าลืมแวะนะคะหนึ่งร้อยบาทท่านจะได้ห้าใบ
ละผ่านเจอไปหาหมองไม้ได้แต่ส่วนเหตุจะของบ่อายเว้า
มาร่วม ลุ้นรางวัลใหญ่บนเวทีของเรานะคะ
ละนายนายจะของลีลาเขาเริ่มเข้ามาย้ำใจกัง
ตู้เย็นยังไม่ออกเลยค่ะ รถจักรยานยนต์ก็ยังไม่ออกเช่นกัน
คือพ่อ ความหลัง
และที่แน่ๆค่ะจักรยานนะคะจักรยาน
ที่ภู
ปั่นโดยธรรมชาติขาของท่านเองออกไปหลายคันแล้วนะคะ
ลังกา
อย่างว่ากับมองไปเนี่ยสลากกาชาดของเรานะคะ
อันนี้มาแจ้งเกิดที่เวทีกาชาดสกลนครนะครับ
ค่ะ
ลูกๆหลานๆนะครับ เสียงดีนะครับ ฟังเพลงที่สองต่อไปนะครับ
สักครู่หนึ่งค่ะมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีก่อน
เอาแจกรางวัล เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แจกรางวัลก่อนเนาะ